คลิปต่อนะครับจากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการติดตั้งการทำงานเนาะครับว่าเฮ็ดแบบใด หลังจากที่เรามาฮอดสระน้ำเนาะครับแหล่งน้ำห้วยหนองคลองบึงที่พี่น้องมีอยู่เนาะครับก็เอาสายดูดน่ะลงครับผมลงจุ่มนะครับลงจุ่มน้ำก็คือจั่งที่เคยบอกไว้เนาะครับพยายามเอาผ้าเขียวนะครับผ้าเขียวผ้าแยงเอาตะกร้ากะต่าเนาะครับห่อหัวทางดูดให้เฮ็ดเป็นถ้ำน้ำไว้เนาะครับเพื่อหยังก็คือดังที่กล่าวไว้หลายๆคลิปนะครับเพื่อป้องกันเศษไม้เศษหินเศษดินเศษขี้เหงื่อเนาะครับเนาะเข้าไปติดในใบพัดตัวปั๊มนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับเพิ่มประสิทธิภาพเนาะครับเนาะถ้ามันบ่มีหยังไปคาไปติดในใบพัดมันก็สิเฮ็ดให้น้ำแรงอยู่สม่ำเสมอเนาะครับเนาะใช้งานไปก็ยังแรงอยู่คือเก่าเนาะครับหลังจากนั้นก็นะครับเช็คจุดรั่วจุดรั่วนะครับอย่าให้มันฟิวเบิ่งท่อดูดนะครับทางดูดนี่ห้ามฟิวเด็ดขาดนะครับคันฟิวแล้วอาจจะขึ้นนะครับอาจจะขึ้นอยู่แต่ว่าน้ำมันสิบ่แรงบ่แรงคือจั่งมันปกติเนาะครับเนาะถ้ามันบ่รั่วบ่หยังมันก็ดูดได้ดีครับลักษณะคือจั่งเราดูดหลอดน้ำอัดลมเนาะครับหลอดแตกก็ดูดบ่ขึ้นคือกันบวกแล้วก็หลังจากนั้นก็กางแผงนะครับแผงนี่เป็นรับแสงสองด้านนะครับบ่กางก็รับแสงได้คือกันบ่ยังดีนะครับบ่กางก็รับแสงได้คือกันนะครับแต่ว่ากางก็ดีที่สุดนะครับกางแผงออกก็สิดีที่สุดลักษณะเป็น Transformer นะครับนี่เป็นรุ่น Limited Edition นะครับช่างเพิ่นจัดการชุดนี้ส่งไปที่บุรีรัมย์นะครับมีค่าส่งนะครับเห็นถามกันเข้ามาว่ามีค่าส่งบ่ว่าบ่ว่าสิซื้ออิหยังเนาะครับชุดนี้ สองพันเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเนาะครับเนาะมีค่าส่งเนาะครับถ้าแบบบ่มีค่าส่งก็สอง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีเนาะครับบักอย่างดีคือกันนะครับส่วนมากสิเป็นขอค่าเดินทางค่าน้ำมันครับเนื่องจาก มันเป็นสินค้าขนาดใหญ่เนาะครับ หาขนส่งยากครับ แล้วก็แพง ผมเคยเช็คเคยถามแล้ว มันตกอยู่ ห้าพัน บาทเนาะครับ ค่าส่ง แต่ว่าจั่งซี้สิขอค่าน้ำมันค่าเดินทางไปส่งเองถึงที่ซะมากกว่า แล้วก็การที่สั่งทำเนาะครับ สั่งเฮ็ดก็คือว่ามัดจำนะครับ มัดจำถึงจะมีคิวประกอบเด้อครับเด้อ ถึงสิมีคิวประกอบให้ นี่ครับลักษณะเนาะครับ เฮ็ดให้เบิ่งว่าถ้ารั่วเนาะครับ ถ้าสายรั่วสายซึมนี่ลักษณะสิเป็นแบบนี้นะครับ ดูดไม่ขึ้นนะครับ ดูดไม่ขึ้น เป็นแบบนี้ ถ้าสายทางเข้าทางน้ำเข้าเนี่ย ฟิวเนาะครับเนาะ ก็สิบ่มีแรงดูดแบบนี้นะครับ นี่ถ้าน้ำ โอ้โห ความแรงครับ นี่ถ้าน้ำบ่ บ่ซึมบ่รั่วนะครับ ลักษณะน้ำออกสิเป็นแบบนี้ครับผม นี่เป็นปั๊มสองนิ้วนะครับ ยี่ห้อแฮนดูโร เบิ่งมาตรฐาน เบิ่งคุณภาพของชิ้นงานชิ้นส่วนครับ แบบโหด นี่ครับ เห็นเห็นเลยว่ารั่วนะครับนี่ คันรั่วสิเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าบ่รั่วนี่สิแห้งครับ น้ำสิแห้งกว่านี้อีก ก็สิได้น้ำเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นแบบนี้แบบดีนะครับเนาะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท จองคิวประกอบ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ นี่แบบดีเลยเนาะครับเนาะ ได้น้ำแท้ทางจากๆครับพี่น้อง ได้ครบชุดแบบนี้พร้อมใช้เนาะครับ นี่ กะติดต่อได้เลยเนาะครับ สนอกสนใจก็ติดต่อได้เลย ณ โอกาสนี้ที่เบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามสิมีสินค้าคุณภาพมาฝากให้ฝากใช้เนาะครับ พี่น้องฝากไว้ให้เบิ่งเนาะครับ เอาไปใส่ก่อนหมู่เนาะครับ ได้กำไรก่อนเพิ่นเนาะครับ นี่ก็บ่ต้องเติมน้ำมันแล้วเนาะครับ บ่ต้องใช้ไฟฟ้า ใช้ได้น้ำฟรีๆนะครับ นี่ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เป็นแบบนี้เนาะครับผม ใช้ได้อีหลีเนาะครับ รีวิวให้กันเบิ่งในสถานการณ์จริงเหตุการณ์จริงนะครับ บ่ได้ดูดต่ำๆเนาะครับ หย่อนสายลงไปห้าเมตรพู้นล่ะครับ จากตัวรถที่จอดอยู่ เบิ่งลักษณะการพุ่งของน้ำนี่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม ตกอยู่ประมาณสามเมตรนะครับ เป็นแบบนี้จั่งใดก็ฝากไว้นำแน่เนาะครับ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะครับ ที่เบิ่งคลิปนี้จนจบ กดไลค์กดแชร์ให้นำ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ